โสทิเตโหตุสัพพทาขอความสุขความเจริญนะ จงบังเกิดมีแด่สาธุชนคนดีทั้งหลายที่มานั่งเรียงรายตามลำดับมา พระสงฆ์องค์สมณเณรสู่ที่ประทับคอยสดับมารับฟังอัตสำเนียงที่ข้าพเจ้าจะร้อยเรียงเป็นเพียวาจา ฉลองศรัทธาท่านที่มาร่วมพิธีบายศรี บรรพชาอุปสมบทนาค ด้วยศรัทธาท่านมีความปรองดองยินดีได้จัดเป็นพิธีอุปสมบทนาคหมอ ถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช